ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกลไกนะครับ กลไกของ เครื่องฉายหนังนะครับ เครื่องฉายหนังระบบฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์ม35 มม.นะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายการทำงานนะครับ ว่าเขาทำงานอย่างไรนะครับ ก็ อันนี้ก็ต้อง มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ ที่ ผมได้ ซื้อมานะครับ มาขับเคลื่อน อันนี้จะเป็นตัว ปรับแรงดันไฟนะครับ ว่า ใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ คือ ไฟตัวนี้นะครับ ถ้าไฟเยอะ มอเตอร์ตัวนี้จะหมุนเร็วนะครับ ถ้าไฟน้อย มอเตอร์ตัวนี้จะหมุนช้านะครับ อันนี้ก็เป็นกลไกในการขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนฟิล์มนะครับ ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ อันนี้ก็คือล้อน้ำเตยนะครับ ก็ผม ก็ทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชมทำไม่ยาก คือไม่ต้องใช้ไฟ 220 นะครับ การขับเคลื่อนฟิล์มผมใช้ แค่ไม่ถึง 12 โวลต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ ต้องปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟนะครับ ครับลองชมกันเลยนะครับ ผมจะเสียบไฟเข้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ ทำงานได้นะครับ ก็ลองไปดูของจริงตอนผมใส่ฟิล์มกันเลยนะครับ ไปดูกันครับ